สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับ ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กับทางช่องของเราต้องบอกว่าทุกๆกำลังใจนะครับ คือแรงผลักดันที่ดีมากๆสำหรับนะครับช่องของเราขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก่อนที่จะไปเข้ารับชมสู่เนื้อหานะครับ วันนี้ก็นะครับต้องมาขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับทางช่องนะครับ โดยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะเอาเนื้อหาสาระมาฝากนะครับทุกท่านนะครับ เราไปดูที่นะครับทีมชาติไทยเช่นเคยนะครับ ต้องบอกว่าโปรแกรมต้นปีก็มีโปรแกรมนะครับติดๆกันเลยทั้ง U20 U17 แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่ที่จะเล่นนะครับเอเชียนคัพในรอบสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับผมนำมาก็คือชุด U20 นะครับ ชุด U20 ชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็ชิงตั๋วเพื่อไปเล่นนะครับ เยาวชนโลกต้องบอกว่านะครับ สายของทีมชาติไทยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ก็คิดว่านะครับก็หนักพอสมควรแต่เชื่อได้เลยว่านะครับจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเด็กนะครับชุดนี้นะครับของ U20 ของเรานะครับ ที่จะได้เจอทั้งญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เจอทั้งเกาหลี แล้วก็อีกหนึ่งทีมนะครับก็คือซีเรียต้องบอกว่าทั้ง 3 ทีมนี้นะครับ ยังไงก็แข็งแกร่งทั้ง 3 ทีมเลยนะครับ โดยวันที่ 14 กุมภานะครับ ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น แล้วก็วันที่ 17 นะครับ ทีมชาติไทยก็จะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับ ทีมชาติซีเรียนะครับ ในวันที่ 20 นะครับ โดยรายการนี้นะครับจะแข่งกันที่ประเทศซาอุนะครับ ในระหว่างวันที่ 12 กุมภานะครับ ถึงวันที่ 1 มีนานะครับ ยังไงก็รอเชียร์รอชม เป็นกำลังใจให้กับเด็กไทยชุดนี้ด้วยนะครับ U20 นะครับ เพื่อผ่านเข้ารอบนะครับ รอบต่อไปให้ได้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปสั้นๆ กระชับกระชับแบบนี้ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอและอัปเดตต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ